วันนี้เป็นเคสปลาป่วยจากทางบ้านนะคะ ที่พี่เมย์อยากจะอธิบายมากกว่า หนึ่ง นาที บอกกันไปทีละ step เพื่อนๆจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์และยาในการรักษาได้ถูกต้องค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากคุณลูกค้านะคะ ส่งภาพมาเป็นปลาป่วยวันที่ สิบ มีนานะคะ ลักษณะอาการก็คือมีสภาพหูไม่กระดิกอยู่ข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ ตอนนั้นคุณลูกค้าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ product ของเรานะคะ ผ่านไป หนึ่ง เดือนครึ่งนะคะ มาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม คุณลูกค้าส่งภาพตัวเดิมมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วบอกว่าตอนนี้น้องอาการเป็นแบบนี้คือมีอาการแย่ลงนะคะ ก็จะเป็นลำตัวครีบเครื่องโครงสร้างต่างๆ หุบและหดตัวหมดแบบที่เห็นในคลิปนะคะ หากปลาของเพื่อนๆมีอาการแค่เริ่มต้นไม่ต้องรอทิ้งระยะเวลาไว้นานนะคะ เพราะเวลารักษาหายแล้วโครงสร้างจะกลับมาได้ไม่เหมือนเดิม ให้สั่งเซตยาได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มั่นใจใน product ผลิตภัณฑ์ ปัจจุบันนี้มันเลยจุดนั้นมาแล้วค่ะ เพราะ product ทั้งหมดเราพัฒนาด้วยผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไม่ได้ทำเองมามั่วๆทุกอย่างทดสอบได้ด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์ค่ะ เห็นผลได้อย่างชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นพี่เมย์ก็จัดเซตรักษาและบำรุงฟื้นฟูต่อและผลิตภัณฑ์ทั้งหมดใช้เลี้ยงยาวๆได้ตลอดชีวิตด้วยค่ะ ให้คุณลูกค้าสามพฤษภาน้องเริ่มทำการรักษาโดยใส่ยาทุกอย่างตามที่บอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นรอดูอาการตวงน้ำประปา หนึ่ง ลิตรใส่-แทนนินสกัดนะคะ สูตรสีใดก็ได้ หนึ่ง ซีซี ใส่โคลไตไซด์ยาฆ่าเชื้อภายนอก หนึ่ง ซีซี ใส่ Powertreat ยาฆ่าเชื้อภายใน หนึ่ง ช้อนที่ให้ไว้ในกระปุก และก็ใส่ปลาลงไปงดอาหาร สาม วันแรกของการรักษานะคะ ปลาป่วยลำไส้จะหยุดทำงานถ้าเกิดเรามีการให้อาหารนะคะ ปลาจะเป็นท้องอืดท้องมานตามมาค่ะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนน้ำรักษาใส่ยาวันแรกค่ะ ครีบหูก็เริ่มกระดิกอย่างที่เห็นแล้วค่ะ แต่ครีบกระโดงครีบหางและชายน้ำยังคงหุบเหมือนเดิม ที่ สี่ พฤษภาเป็นวันที่ สอง ของการรักษาค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางหรือชายน้ำเริ่มกางได้เล็กน้อยแล้วค่ะ แต่กระโดงยังหดเหมือนเดิม อาหารยังถูกงดอยู่นะคะ สังเกตที่ก้นโหลไม่มีเศษอาหารเลยค่ะ วันที่ สอง วันที่ สาม อาการปลาเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้ว วันที่ สาม จึงให้ลูกค้าทำการคลุกอาหารเม็ดจิ๋วกับวิตามินAminovita เพื่อให้อาหารวันละมื้อเท่านั้นค่ะ กินก็ช่าง ไม่กินก็ช่าง โดยให้นิดเดียวค่ะถ้าเกิดคุณลูกค้าไปให้อาหารสด อาหารสดที่ตายแล้วอาหารสดแช่แข็งก็ดีนะคะ ปลาจะกลับมาป่วยและเป็นการเติมเชื้อเข้าไปในโหลทันทีค่ะ ที่สำคัญผ่านกระบวนการกินก็คือไปทำให้ติดเชื้อภายในเพิ่มขึ้นค่ะ จะให้อาหารสังเกตปฏิกูลมูลปลาที่อยู่ก้นโหลนะคะ จะเป็นผงละเอียดไม่มีสีดำเป็นก้อนใหญ่ๆ นั่นหมายถึงระบบการย่อยสมบูรณ์ค่ะ ถ้าเกิดเป็นอาหารชนิดอื่นหรืออาหารสดจะไม่มีขี้ปลาที่เป็นแบบนี้นะคะ อาหารของพี่เมย์ไม่ได้ใช้ตามความรู้สึกสังเกตได้ตั้งแต่ทางกายภาพก็คือขี้ปลานั่นเองค่ะระหว่างการฟื้นฟูของปลานะคะAminovitaสำคัญที่สุดนะคะ สีสันโครงสร้างระบบสืบพันธุ์จะฟื้นฟูกลับมาโดยเร็วค่ะ ซึ่งอาหารทั่วไปไม่มีทางค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ากระโดงเริ่มกางหางเริ่มกางชายน้ำเริ่มกางพอตอนนี้นะคะ เป็นการรักษาครบ ห้า วัน พี่เมย์เลยให้คุณลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วใส่ยาทั้งภายนอกภายในทุกอย่างซ้ำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งเพื่อกำจัดเชื้อให้สิ้นค่ะครบ ห้า วันต้องรีบเปลี่ยนน้ำนะคะ เพราะโคไตไซด์และ Powertreat จะเสื่อมประสิทธิภาพลงเรื่อยๆ เมื่อครบ ห้า วันดังนั้นขอเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วซ้ำยาอีกรอบสำหรับเคสนี้พี่เมย์ขอปิดเคสแบบ ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปลากลับมาได้เหมือนเดิมทุกโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นหูกระโดงหางและชายน้ำนะคะ กลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ล้วนๆ ก็จะเป็นเรื่องน้ำเรื่องยาและเรื่องอาหารนะคะ ก็ตอบโจทย์สำหรับคนเลี้ยงค่ะ ถ้าปลาของเพื่อนๆเริ่มมีอาการ หนึ่งถึงสอง วันแรกให้ทำการรักษาอย่างที่แจ้งไว้เบื้องต้นเลยทันทีอย่ารอให้ข้ามปีข้ามเดือนนะคะ เพราะเขาอาจจะกลับมาได้ไม่เหมือนเดิมเหมือนในเคสนี้ค่ะ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ลองค่ะ